เรือกับรั้วของฉัน เรือฉัน กาลครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นสรรพชีวิตอยู่ร่วมฝันกันได้ ไส้เดือนอยากเพลินเดินตัวลอยเหมือนกิ้งก่าร้อยขา ตะขาบกลับจะอยากเหมือนกิ้งก่าสี่ขาแคล่วคล่อง อึ่งอ่างคอสั้นอยากโก่งคอขันเหมือนไก่ แมวเหมียวหัดเห่าห้องห้อง ยีราฟสูงโย่งอยากวิ่งเหมือนม้า ใครว่าเป็นไปไม่ได้ ใครเคยอยากมีหางเหมือนปลา มีปีกเหมือนนก เรียบร้อยเหมือนลิง วิ่งเร็วเหมือนเต่า เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะก้าวไปสู่ปลายฝัน ใต้ดวงตะวันนี้ แสงเสรีสว่างไสว รั้วฉัน ใครเคยเอากิ่งไม้ขีด เป็นเขตแคว้นแดนบ้านเมืองบ้าง ลากไปบนดิน ลานกว้าง แล้วไปเจอแอ่งน้ำเล็กๆเข้า โอ้ นั่นทะเลหรือไร นั่นไงขอบฟ้า เกล็ดเมฆขลิบทอง แสงแรกตะวันเตรียมส่องฉาย ขีดแดนลงน้ำ เหนือคลื่นเล็กคลื่นใหญ่ เส้นไกวแกว่ง โอบเส้นล้อมทะเลมารั้งปลายแหลม แล้วลากเลยออกไปอีกฟาก จนขึ้นฝั่งไปตามสันเขาสูง นี่คือเขตแคว้นแดนฉัน อย่าล้ำเข้ามานะ แต่เด็กเกเรก็มักจะเข้ามาลบ ต้องแย่งกัน ขีดเส้นใหม่ เรือฉัน ในอาณาจักรนี้มีเนินสูงหนึ่ง ปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ ต้นราชพฤกษ์สูงเด่นกว่าต้นใด ใครๆก็อยากเข้าอาศัยใต้ร่มไม้นี้ ปลูกเรือนอยู่ในเงาตะวันเช้า ตะวันบ่าย แต่ไม้ไหนก็ไม่อาจให้ร่มเงาทั่วถึง เว้นแต่จะมีตะวันอีกดวง ขึ้นเหนือ ตกใต้ ผู้คนนอกร่ม ทำนาไร่ แดดเผา นานเข้าก็กลายกลืนไปกับแสงตะวัน ฝนแล้ง นาร้าง ฟ้าล้น นาล่ม เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดใกล้น้ำ ชำนาญเรือก็เร่พาย เห็นคนทุกข์ถูกทอดทิ้ง ปลูกข้าวป้อนผู้คนทั่วเขตแคว้น สุขทุกข์หนาวร้อนขึ้นลงขัดแย้ง สอนให้เขารู้ ดวงตะวันเท่านั้นกลม ข้ามโค้งฟ้า ขจัดความมืดมน เที่ยงตรงแน่นอน แต่ทุกเย็นเหตุใด เด็กน้อยสงสัยนัก ตะวันจึงเลือกไปลับ เอาแต่ทิศตะวันตกเป็นแดนพัก วันหนึ่ง เขาพายเรือฝ่า แนวรั้วมุ่งมั่นอย่างตั้งใจ ไปทิศนั้น ผ่านพม่า อินเดีย อียิปต์ จนสุดแผ่นดิน รั้วฉัน เขาต้องแปลกใจยิ่ง สิ่งที่เห็นก้าวหน้าเคยล้าหลัง ชีวิตชิงการเปลี่ยนแปลงเปล่งแสงประชัน พบเพื่อนใหม่หลายคน ช่วยกันเสาะค้นเมล็ดพันธุ์ศิวิไล สาบานสัญญาจะกลับมาพลิกแผ่นดินเพาะปลูก ถึงเวลาคืนถิ่น มาแอบดูรอยที่ต้องคอยขีด ช่วยกันขุดให้ลึก เตรียมไว้ รอโอกาส พลาดก็ชีวิต จนเช้าวันหนึ่ง พร้อมแล้ว ท่านทั้งหลาย เราทุกคนไม่ว่าอยู่กลางแดดหรือร่มไม้ จากนี้มีสิทธิ์เสมอกัน ใต้ดวงตะวันดวงเดียวกัน แม้ราชพฤกษ์นั้นให้เงาได้ด้วยอยู่ใต้ตะวันนี้ ท่านทั้งหลายจงดูเมล็ดแห่งเพชรพลอยกล่องนี้ มันส่องแสงศิวิไลก็ในแสงตะวันจะงอกงามได้ก็ต่อไม่อยู่ใต้เงาไม้ใด จงช่วยกันหว่านโปรยเป็นรั้วแล้วดูแลรักษาไว้ เรือฉัน รั้วฉัน ผู้คนเฮโลช่วยกันหว่านปลูกตามแนวรั้วแล้วเฝ้ารอ แต่ไม่เห็นตรงไหนจะส่องแสงจากดินขึ้นมาเลย โกหก ไปเอาเมล็ดอะไรมาจากตะวันตก ไม่เหมาะกับดินที่นี่ แล้วก็จับเด็กคนนั้นลงเรือ ผลักให้ลอยออกทะเลไป พ้นเขตแคว้น เพื่อนๆมาส่ง ลงไปกอดกระซิบ พวกเราอยู่ทางนี้ จะคอยรดน้ำ ทะเลสุดขอบฟ้า ตะวันตกเรียกหาใจหาย วันหนึ่งหรอก พวกเขาจะเข้าใจ ถึงอย่างไร เราก็ยังมีดินสอคู่กาย จะฝึกมือให้เขียนได้ หัดใจให้คิดเป็นเรือกับรั้วของฉัน พอเขาจากไปไม่นาน ผองเพื่อนก็คอยเฝ้าเมล็ด พวกร่มเงาก็ยังหาทางเข้ามายื้อยุดขุดทิ้ง แต่แล้วต้องแปลกใจ เห็นหน่ออ่อนส่งประกายขึ้นมาจากผืนดิน เป็นเขตแดน เด็กคนนั้นก็หันเรือกลับ เห็นไหม ดินสอน้อย อะไรจะหยุดงอกงามได้ในแสงตะวัน เขารีบกลับมา เร่งมือสร้างคนรดน้ำพรวนดิน หวังแตกใบขยายพันธุ์ แม้พวกนั้นจะคอยมาขโมยหัก ครั้งหนึ่งกล้าเผชิญหน้า ท้าทายต้องพ่ายแพ้ ถูกจับลงเรือลอยแพปล่อยเกาะ รั้วก็มีโอกาสเติบโต อะไรบ้าง ชบามั้ง ผู้ระหงใช่ไหม ผู้คนมุงดู รั้วดอก รั้วใบ รั้วกินได้ ใบมะขามเปรี้ยวต้มส้ม ชะอมชุบไข่ รั้วบางตอนมีหนาม ห้ามรุกห้ามล้ำ ทำโทษ บางต้นเป็นยา รั้วกำลังจะแข็งแรง เติบโต
เราขอเล่าฝันเป็นของขวัญกล่อมเจ้า เรื่องราวที่เคลื่อนคล้อยเคียงไปกับวันคืน
กาลครั้งหนึ่งสรรพชีวิตอยู่ร่วมฝันกันได้ ครั้งนั้นไส้เดือนอยากเพลินเดินตัวลอย เหมือนกิ้งกือร้อยขา ตะขาบกลับอยากจะเหมือนกิ้งก่า มีสี่ขาแคล้วคล่อง
ใครเคยอยากมีหางเหมือนปลา มีปีกเหินฟ้าเหมือนนก เรียบร้อยเหมือนลิง วิ่งเร็วเหมือนเต่า
ใครว่าเป็นไปไม่ได้ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะก้าวไปสู่ปลายฝัน ใต้ตะวันดวงนี้ แสงเสรีสว่างไสว
ใครจะเอากิ่งไม้ขีดไปเขตแคว้นแดนบ้านเมืองบ้าง ลากไปบนดิน ลานกว้าง แล้วไปเจอแอ่งน้ำเล็กๆ
โอ้ ทะเลหรือไร นั่นไงขอบฟ้า ขีดแดนลงน้ำเหนือคลื่นเส้นไกวแกว่ง โอบเส้นล้อมทะเลมารั้งปลายแหลม
เราลากเลยออกไปอีกฟากขึ้นฝั่งตามสันเขาสูง นี่คือเขตแคว้นแดนฉัน ใครอย่าล้ำเข้ามานะ
ในดินแดนแห่งนี้มีเนินสูงหนึ่ง ปลูกต้นราชพฤกษ์สูงเด่นกว่าต้นใด ใครๆ ก็อยากเข้ามาอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้นี้ ปลูกเรือนอยู่ในเงา แต่ต้นไม้ไหนเลยก็ไม่อาจให้ร่มเงาได้อย่างทั่วถึง ผู้คนนอกร่ม อดอยากแร้นแค้น ทำนาไร่ แดดเผา นานเข้าก็กลาย ลืมไปกับแสงตะวัน
เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดใกล้น้ำ ชำนาญเรือก็เร่พาย เห็นคนทุกข์ถูกทอดทิ้ง ปลูกข้าวป้อนผู้คนทั่วเขตแคว้น
สุขทุกข์หนาวร้อน ขึ้นลงขัดแย้งสอนให้เขารู้ ดวงตะวันเท่านั้นกลมข้ามโค้งฟ้า ขจัดความมืดมนเที่ยงตรงแน่นอน
แต่ทุกเย็นเหตุใด ดวงตะวันจึงเลือกไปลับเอาแต่ทิศตะวันตกเป็นแดนพัก
ด้วยความสงสัยวันหนึ่ง เขาจึงมุ่งหน้าพายเรือฝ่าแนวรั้วออกไป มุ่งอย่างมั่นใจไปทิศนั้น ผ่านพม่า อินเดีย อียิปต์ ไปจนสุดแผ่นดิน แล้วก็ต้องแปลกใจยิ่ง สิ่งที่เห็นก้าวหน้าเคยล้าหลัง สรรพชีวิตชิงกันเปลี่ยนแปลง เปล่งแสงประชัน เขาพบเพื่อนใหม่หลายคน ช่วยกันเสาะหาเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน สัญญาจะเอากลับไปพลิกแผ่นดินเพาะปลูก
ถึงเวลาคืนถิ่น แอบมาดูรอยที่ต้องคอยขีด ช่วยกันขุดให้ลึกเตรียมไว้ รอโอกาส พลาดก็ชีวิต จนเช้าวันหนึ่ง พร้อมแล้ว
ท่านทั้งหลาย เราทุกคน ไม่ว่าอยู่กลางแดดหรือใต้ร่มไม้ จากนี้มีสิทธิ์เสมอกัน ใต้ตะวันดวงเดียวกัน แม้ราชพฤกษ์นั้นให้ร่มเงาได้ ก็ด้วยอยู่ใต้ตะวันนี้
ท่านทั้งหลาย จงดูเมล็ดเพชรพลอยกล่องนี้ มันจะส่องแสงสีวิไลก็ในแสงตะวัน จะงอกงามได้ก็ต่อเมื่อไม่อยู่ใต้เงาร่มไม้ใด จงช่วยกันหว่านโปรยเป็นรั้วแล้วดูแลรักษาไว้ ผู้คนเฮโลช่วยกันหว่านโปรยตามแนวรั้วแล้วเฝ้ารอ แต่ทว่า
โกหก
ไม่เห็นตรงไหนจะมีแสงส่องขึ้นมาจากดินเลย
ไปเอาเมล็ดอะไรมาจากตะวันตก มันไม่เหมาะกับดินที่นี่
แล้วจับเด็กคนนั้นลงเรือผลักออกทะเลไปให้พ้นเขตรั้ว เพื่อนๆมาส่ง ลงไปกอดกระซิบ
พวกเราอยู่ทางนี้ จะคอยรดน้ำ
วันหนึ่งหรอกพวกเขาจะเข้าใจ ถึงอย่างไรก็ยังมีดินสอคู่กาย จะฝึกมือให้เขียนได้ หัดใจให้คิดเป็น
พอเขาจากไปไม่นาน ผองเพื่อนก็คอยช่วยกันเฝ้าเมล็ด พวกร่มเงาก็คอยหาทางเข้ามายื้อยุดขุดทิ้ง แต่แล้วก็ต้องแปลกใจยิ่ง เมื่อเห็นหน่ออ่อนส่องประกายขึ้นมาจากพื้นดินเป็นเขตแดน เด็กคนนั้นก็หันเรือกลับ
เห็นไหมดินสอน้อย อะไรจะหยุดงอกงามได้ในแสงตะวัน
เขารีบกลับมาเร่งสร้างคนรดน้ำพรวนดินหวังแตกใบขยายพันธุ์แม้พวกนั้นจะคอยมาขโมยค่ะ
วันหนึ่งกล้าเผชิญหน้าท้าทาย พวกเราต้องพ่ายแพ้ ถูกจับลงเรือลอยแพปล่อยเกาะ แต่รั้วก็มีโอกาสเติบโต
อะไรบ้างชบาบ้างผู้ระหงใช่ไหมผู้คนมุงดูรั้วดอกรั้วใบรั้วกินได้
ใบมะขามเปรี้ยวต้มส้มชะอมชุบไข่
รั้วบางตอนมีหนามห้ามรุกห้ามล้ำท้าโทษบางต้นเป็นยารั้วกำลังแข็งแรงเติบโต
วันหนึ่ง กลิ่นสงครามโชยมา ฟ้าแดงฉานทางทิศตะวันตก เพื่อนๆของเราเร่งเสริมรั้วขยายความด้านออกไป แต่เขาไม่เห็นด้วยที่จะรบ เพื่อนกับเพื่อนเริ่มขัดแย้ง
จงฟังข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เพื่อความก้าวหน้า จงสวมหมวก นุ่งกางเกง โค่นต้นหมาก เตรียมทำศึก พร้อมสู้
ทันใดนั้นดวงตะวันพลันหายวับ ทั่วทั้งแผ่นดินมืดมิด ฝูงเรือลึกลับลอยมาจากทะเลตะวันออก ขึ้นฝั่ง ลุยบุกยิงฆ่าผ้าผลาญไปทั่วแผ่นดิน ทะเลลุกเป็นไฟ พวกลึกลับนับหมื่นแสนเป็นผู้ขโมยเอาดวงตะวันไป เรือใหญ่ขนาดยักษ์ถูกถล่มล่ม ไฟท่วมฐานทัพ
เพื่อนของเราเอาแผ่นดินเป็นเดิมพัน เข้าข้างพวกขโมยตะวันที่กำลังจะชนะ เขาแอบซ่อน ซุ่มสู้ ระดมผู้คนทุกสีเพื่อชาติ ส่งคนออกไปต่อสายข้างนอก ลอบดำเรือ โดดร่มเข้ามา เด็กน้อยหาทางพิทักษ์ราชพฤกษ์และรั้ว พวกขโมยตะวันเริ่มรู้
ทันใดนั้นมีแสงวาบทางทิศตะวันออก ดอกเห็ดควันพวยพุ่งสะเทือนแผ่นดินแผ่นฟ้า พริบตานั้น คนนับแสนหายวับ
ทิ้งเพียงรูปเงาคนไว้เต็มถนน ตึกสูงละลายเป็นผง นาฬิกาทุกเรือนหยุดเดิน น้ำทุกแห่งเหือด เลือดในคนแห้ง
พวกหัวขโมยตะลึงยืนงันกำดวงตะวันแน่น แล้วอ้าปากค้างกลางมือ
พอแสงวาบ ดอกเห็ดอัศจรรย์ครั้งสอง ผู้คนนับแสนก็หายวับไปพร้อมเมืองอีกครั้ง
ควันสงครามจางลง ดวงตะวันก็ลิ่วลอยสู่ฟ้า แสงแดดสันติภาพกลับคืนมา
พวกชนะเข้ามาขยับรั้ว หมายจะยึดว่าเมืองเราแพ้ เด็กคนนั้นออกมาบอกว่า
เป็นโมฆะเพราะเราจำยอม
รั้วถูกหัก ถูกรื้อถอนโค่นล้ม ยามนั้นเกิดข้าวยากหมากแพงไปทั่วแผ่นดิน ยากที่จะฟื้นคืน ผู้คนระส่ำระสาย แตกเป็นหลายหมู่หลายพวก แล้วก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
โอต้นราชพฤกษ์
เด็กคนนั้นตกตะลึง รีบเข้าไปช่วยปลูกต้นใหม่ แต่กลับถูกรุม รั้วถูกรื้อ หมู่เพื่อนถูกไล่ตามล่า ถูกกล่าวหา ต้องลี้ภัยออกทะเลหนี
ลมกรรโชกคลื่นแรง สะบัดเรือน้อยโคลงโยนล้าขึ้นลง ครั้งหนึ่งคิดหันเรือกลับ แต่หมดแรงพาย
เด็กน้อยจากไปอย่างหงอยเหงา หนทางข้างหน้ามืดมิด ไกล เกินกว่าจะหาทางกลับ มีเพียงดินสอคู่กายไว้คิดขีดเขียน เรือน้อยลับหาย ไม่อาจหวนคืน
ผู้คนหลังสงครามยังจำรั้วได้ เก็บเมล็ดพันธุ์เพชรพลอยรักษาไว้บนพาน วางไว้อย่างเปิดเผยท้าทาย ที่ตกหล่นไป ก็พอมีโอกาสได้งอกงาม รอเวลา บ้านเมืองใหญ่โตขึ้น ตึกสูงท่วมผู้คน บางทีก็ทำเป็นลืมเมล็ดพันธุ์บนพาน เหล่าพวกร่มเงาก็ยังคอยมาเหยียบย่ำ รุ่นแล้วรุ่นเล่าตายกลายเป็นปุ๋ยให้กล้าใหม่
เด็กซนผู้หลับไหล คืนหนึ่ง ตื่นจากฝันแอบเอาบันได ปีนขึ้นไปดู ไม่ใช่กล่อง ไม่ใช่ปูน แต่เป็นสมุดพับโบราณ จดจานร้อยเรียงเป็นภาพคำ เรื่องราวเมล็ดพันธุ์ ชวนกันขับขานบรรเลง เมื่อต้นกล้าเติบโตไม่หวั่นเกรง ยินบทเพลงใต้ตะวันอันเรืองรอง